อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Ocean and Bun and Pete Family Fam แต่ว่าวันนี้พีทไม่มานะครับ อ่ากดเตอร์ ขาตั้ง พร้อม กุญแจ พร้อม ขาอะไรอีก เอ่อโทรศัพท์พร้อม โอเคแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ โอเคบายบาย บายบายอ่ะ บาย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 โอ๊ย บาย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  ไม่เล่นน้ำมันนี่แล้วน้ำมันน้ำมันนี่น้ำมัน พวกแกนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำอย่างนี้เข้าใจไหม มันผิดกฎ แกนั่นแหละผิดฉันน่ะถูกที่สุด มาแล้ว โอ๊ย ไปไม่ได้จ้ากะทิโอ๊ย โอเคนี่คือวิวของอ้าวสวัสดีค่ะพี่ปุณขา อ่าวันนี้พี่ปุณมาด้วยนะ เมื่อกี้เขามีการเข้ากันเข้า กัน เออ เกาตูดด้วยนะครับเขามีการเกาตูดด้วยกี้นะครับ <laughs> นี่คือรถของเขาที่สภาพแบบพังมากเลยนะครับ แต่นี่คือ ชีวีภาพนะครับที่เขากำลังตามล่าเราอยู่ ชีวีภาพมีความหมายว่านางมันร้ายนะครับ เดี๋ยวขับหนีนางมันร้ายก่อน นางมันร้ายอยู่ไหนนะ นางมันร้ายไม่เห็นมีเลยฮะ แต่ถ้าดูจากตรงนี้เราน่าจะเจอทุกคนนี่ครับนางมัน
สูงจังอ่ะ
มันสูงอยู่แล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งให้ดูเดี๋ยว เออนั่งไปเลย ไปนั่งนู้นขอร้องเดี๋ยวมันก็ตกหรอกเพราะมันโยกไม่ได้ จริง
เออโยกไม่ได้
จริงมันโยก จริงๆมันโยกได้นะคะทุกคน
ฉันไม่นั่งอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะ
มันโยกได้
อันนี้มันโยกได้ใน car apartment hello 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 ฮัลเลฮัลลูฮัลลูฮัลเล ฮัลลาฮัลลูฮีลูโฮ ฮามาตะปูเตปิตุปูด รีวิวบ้านอยุธยา แต่ดันมา ทิวสี สีสิว เอา เรามาถ่ายติ๊กต็อกกันนะครับ แบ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  มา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  พี่หนูเจอแมงป่องทะเล มันมาอยู่น้ำเค็มได้ไง I know you run a Sing what does sing? They say you don't understand. ริงกับสิง มันต่างกันยังไงให้นายหญิงปุ้งปุ้งปุ้ง อืม อืม คุณมิ้วหน้าสลอย สลอยยอยจอย คุณมิ้วหน้าสลอย เฮียเฮียฮัลโหล เฮราจานี้พี่พร้อมจะจ่ายพี่เอ๋ สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละ เงียบกิ๊บเลย พอตอนกลางคืนมาก็